เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในศึกเอลกลาซิโก้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เดือดอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ครั้งนี้มันร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า เพราะก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้น ลามินยามาลดันออกมาพูดจาแทงใจแฟนมาดริดว่า ทีมราชันชุดขาวเป็นทีมขี้โกง พวกเขามักได้จุดโทษง่ายๆ และชอบเรียกร้องมากกว่าเล่นฟุตบอล คำพูดนั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ทั้งซานติอาโกเบอร์นาบิวลุกเป็นเปลวเพลิงตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเหยียบสนาม และจุดพีคของความเดือดก็มาในจังหวะที่เขาปะทะกับคาบาคาวและวินิซิอุส คาบาคาวเดินเข้ามาพูดใส่หน้ายามาว่า เอ็งพูดมากเกินไปนะ ทีหลังพูดให้น้อยลงหน่อย และยังไม่ทันจบดี วินิซิอุสก็สุมไฟเพิ่มทันที พูดอีกสิ ตอนนี้เอ็งเงียบทำไม แต่ยามาลก็ได้ตอบกลับไปอีกว่า งั้นมาเจอกันข้างนอกเลยดีกว่า ในอุโมงค์เลย เป็นไง จนฝั่งมาดริดไม่พอใจ และพยายามพุ่งเข้าใส่ยามาลอีกครั้ง จากคำพูดซี้ซั้วของคนคนเดียว มันเปลี่ยนให้สนามฟุตบอลกลายเป็นสนามรบของจริงในศึกเอลกลาซิโก้ครั้งนี้